สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะทุกคนโอ้โหกกอกมืดสนิทเลย เนี่ย มองไม่เห็นภูเขาเลยนะทุกคน เนี่ยขนาดพระอยู่ระยะใกล้ๆยังแทบไม่เห็น ดูมองไม่เห็นนะคะ เออย่าอาชีมาเกาะแล้วค่ะทุกคน กระท่อมยายอุ่นมองไม่เห็นแล้วนะ หายไปในพริบตา บ้านลุงพลยิ่งไม่เห็นใหญ่เลยนะมันมืด มองเห็นแต่ตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่ม บรรยากาศเช้าๆนะคะหมอกลงเต็มนะคะ จนมองไม่เห็นแล้วนะเขานะเขาทั้งลูกนะคะ มืดมิดไปหมดเลย เนี่ยบรรดาฝูงนกก็ เจียวจ้าวเจียวจ้าวนะโอ้ชาวบ้านขยันแต่เช้านะทุกคน ดู เนี่ยนะเพื่อนก็ เป็นคุณครูเกษียณนะเกษียณแล้วนะเพื่อนขยันมาก ตัดหญ้าคันนา บรรยากาศข้าวเขียวขจีนะคะหมอกลง โอ้ยนะอีกหน่อยนะคะเดือน อ่า นี่ก็ จะเข้านะ เอ่อ กันยาเนาะ สิงหาหมดไปแล้วนะกันยาก็มาถึงนะคะกันยา อ่าปลายปลายเดือนกันยานี่ก็ ข้าวเราก็คงจะ ท้องนะคะตั้งท้องแล้วล่ะนะคะ ตั้งท้องแล้วเนาะเพราะเป็นข้าวอ่ะกขอด้วยแต่กขอนี่ยังไม่ตั้งท้องนะกขอนี่จะตั้งท้องทีหลังแต่เขาจะอ่า เขาจะแบบออกเร็วสุกเร็วนะแต่ข้าวนางเตี้ยนี่คือออกไวนะคะแต่สุกช้านะ งันรวงนะทุกคนน่าจะบอกว่านางเตี้ยเป็นข้าวงันดีกว่าเนาะ อืมแต่ข้าวกขอนี่มันถ้าเขาได้ออกแล้วก็คือสุกไวมากนะคะก้มนะคะขอให้ก้มนะคะแป๊บเดียวนะคะอ่าสักสองอาทิตย์นะคะเขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะต่อไปก็จะเห็นนะคะทุ่งนาเหลืองทองอลามนะคะเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปตามหาสิ่งนี้ให้ยายอุ่นก่อนนะว่าจะได้ไหมก็เห็นนะหมกไว้ จิ้มแจ่วนะทุกคน <laughs> นี่ หวายหมก นี่นะคะ มันจะอ่อนเลยนะ ตำแจ่วนะคะปลาร้าแล้วก็จิ้มนะสุดยอด แซ่บเลยแต่ถ้าบางคนก็ชอบนะก็คนใส่กับปลาทูก็อร่อยนะ อืมเข้ากันเข้ากันแต่พ่อแทนบอกว่ามันบ่แซ่บซ้ำเออะไรนะ ตำแจ่วปลาแดกดอกว่าสั้น โอ้ฝนวันนี้ น่าจะตกทั้งวันนะฟ้าขาวเลย หลังจากที่หมอกตกช่วงเช้าๆนะคะ หมอกลงเยอะนะคะวันนี้จนมองไม่เห็นภูเขานะ ก็น่าจะตกแรงอยู่ ปะโซก็แจ่วแมงดาบ่ เมียมาใส่อีสะนะเด้นะเพาะ ในแน่กระปุกไง
ไม่เหรอ
ฮะ
ไม่เหรอ
อ้าวอย่าซื้อกระซื้อเลย นี่ว่าจะจ้ำเจียวปลาแดกนะเปลี่ยนแผนแล้วทีนี้ใส่เจียวแมงดาลงไปผสมกันให้มันหอม แต่พริกเขาที่เขาตำมาเนี่ยมันจะไม่เผ็ดแรงเนาะ ก็เลยมาปรุงใหม่ แต่ผงนัวก็ใส่แล้วพอเออ ใส่แค่นั้นเลย
เชื่อมเหรอ
เสร็จแล้วผงนัวนะ โอ้สีสันน่าทานขึ้นทันที หอมแมงดาเลย นี่นะทุกคน หวายแล้วก็หน่อไม้เผาด้วยโอ้โหมันมีขมบ่เฮ้ย มันบ่ขมตี้
ส่งมาแล้ว
ฮะ
ส่งมาแล้ว
ขมมาแล้วโอ้ มักแบบนี้บ่
ของเอาเขียนแมงดาหมดแล้ว
<laughs>
หมดแล้วของเอา ลอย
อร่อย <laughs> โอ้ เอาคักเลยนะป๊ะ อ่าเออน่าอร่อยอยู่เนาะ นี่หมกไว้นะคะ จิ้มแจ่ว ไปกินกันเลยทุกคน นี่นะ มีซุปหน่อไม้ด้วยทุกคน มาดูว่ายาแทนกิน ข้าวนะ หมกไว้จิ้มแจ่ว
ไม้เผา
หน่อไม้เผาป่ะ
เผาไว้เผา
ใช่ป่ะ ว่าผม เอาว่าพวกเป๊ะ เป๊ะก็ซื้ออันนั้นเลยให้เรา นี่ล่ะ คือหลาย
เราจะทำกินเนาะ
เออเอา เปิดไฟเลยเนาะ โอเคสำหรับกินฮะ
เสื้อผมน้อย
เสื้อผงน้อยๆบ่ เอาก็เสื้ออีเลยอ่ะ โอ้พอแทนบอกว่าเผ็ด <laughs> เอาคำแจ้วเนาะมากันแนวนั้นแล้วเอาเสื้อบะเดะมีเสื้อน้ำบะเดะบ่ มีบ่อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ